ครับก็เรียนเชิญนะครับโรงเรียนญาติธรรมของ
เป็นแบบนั้นพี่หมา
เชิญนะครับ
โอ้น้องใบเตยไปเลย น้องใบเตยกับน้องพี่เนยไหม โอ้พญานาคอะ
ยาวมากเลยนะ
คุณยายกำลังเดิน
อุ้ยถือดีๆที่ดอกไม้ถือดีๆถือดอกไม้ดีๆลูกถือดีๆถือเอาขึ้นหนึ่งดีกระเต้ถืออย่างงี้ ถือเหมือนคุณยาย
คำชะโนดพี่น้อง โอ้ยต้นคำชะโนดพี่น้อง คำชะโนด
โอเจ มิ สาธุ พ่อปู่วิสุทโธ แม่ย่าศรีปทุมมาพระปู่เจ้าที่ลูกหลานได้น้อมนำเครื่องสักการะมีดอกไม้ธูปเทียน บายสีมาคูบุรีวางมาลายปัจจัยขอน้อมถวายขอ อ่าเสร็จแล้วกล่าวนโมสามจบดังๆพร้อมกันเนอะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุ กายวาจาจิตตัง อาหังวันทานาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปทุมานาคี
ปทุมานาคี
วิสุทธิเทวี
วิสุทธิ
โอ เค มิ
เช
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
กายวาจาจิตตัง
ตัง
อาหังวันทา
อาวันทา
นาคาธิบดี
อาธิ
ศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปทุมานาคี วิสุทธิเทวี โอ เชมิทุติยัมปิกายวาจาจิตัง อาหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปทุมานาคี วิสุทธิเทวี หายภายมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
ความเจริญ
ทั้งหน้าที่การงาน
งาน
การเงิน
การเงิน
ธุรกิจ
ธุรกิจ
อาชีพโชคลาภวาสนา
อา โชคลาภวาสนา
ขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมา
ขอให้ทองไหลมา
ให้โชคดีมีความสุข
ให้โชคดีมีความสุข
เจริญรุ่งเรือง
เจริญรุ่งเรือง
ตลอดไป ทุกท่านทุกคนด้วยเถิ
ตลอดไป ทุกท่านทุกคนด้วยเถิดสาธ
ดสาธุ สาธุสาธุ
ุ สาธุ
เอาก็วางก็ถวายแล้วก็หมากปูบุหรี่พวงมาลัยมาแล้ว
สาธุ
เตยเตยไปวางตรงโน้นก็ได้
ไปวางเลยพี่เนยไปเตย วางเลยลูกวางเลย วางเลยคุณยายวางเลยถูกลอตเตอรี่นะคุณยายนะ คุณยายมาด้วยใจนะวันนี้นะ
สาธุสาธุพระปู่สุโธยา
โอ้ ต้นมะเดื่อพี่น้อง ต้นมะเดื่อโอ้ยต้นมะเดื่อมา ดูน้องใบเตยกับพี่เนย
ดูพ่อหมูดิหนึ่งสองสาม
อ่ามากับคุณพ่อคุณแม่คุณยาย ดูดูมะเดื่อดูมะเดื่อโอ้ดูมะเดื่อ เฮ้ยดู สุดยอดเลย ป่าคำชะโนดพี่น้อง งาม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  เดินตามบันไดไม้สะพานไม้ คุณยายได้แล้ว คุณยายได้แล้ว
อาศัยดวงคนอื่น
คุณยายเก่งๆ คุณยาย
อาศัยดวงคนอื่น
คุณยายดวงมาแล้ว ดวงมาแล้ว
อ้าวทำไมพี่นายเกลียดจังเลยพี่นาย
หวน
จะกลับแล้ว โชคลาภมาทำบุญคำชะโนด อ่าตาเท่ามาแล้ว กลับแล้วเรา
ตาถ่ายรูป